ได้เงินแบบนี้ดีนะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝากจ่ายค่ามือถือหน่อยนะ
แล้วคุณพี่ตรวจบิลนี้หรือยังคะ
ยัง
เอ้าเงินคุณนะ หากพบรายการคิดเงินผิดทักท้วงผู้ให้บริการมือถือทันที ถ้าผิดจริงคุณไม่ต้องจ่าย
วันนี้อารมณ์ดีเลยเหรอ่ะข้าวมาเลี้ยงข้าวเหรอ คุณบอยเหรอ
ฉันแลกมาได้ตั้งหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
กรุงไทยนอนก่ายหน้าผากทุกคืน ไม่หรอกครับ กรุงไทยเขาให้กู้เต็มร้อยเลยครับ ดอกเบี้ยอาสิท่าดอกเบี้ยต่ำสามปีครับพี่
สินเชื่อเพื่อ เอส เอ็ม อี จากธนาคารกรุงไทยมีดีให้พึ่งได้
พี่ครับ ฟิล์มหนังนี่มันมี วิธีการที่ว่าเก็บภาพเก็บเสียงหรือหลักการทำงานยังไงครับ
ไอการเก็บภาพเก็บเสียงนี่มันก็เริ่มจากการถ่ายทำนะครับ
ครับ
การถ่ายทำการล้างฟิล์มแล้วการบันทึกเสียง พวกนี้จะอยู่ในห้องสตู
ครับ
การถ่ายทำพวกนี้นะครับ การไปล้างฟิล์มนะฮะ
แล้วก็เอามาเก็บไว้ที่ฟิล์มเอ่อเป็นยังไงผมผมก็สงสัยอยู่นะฮะ
ครับผม อันนี้ ตามที่เห็นรูปนะฮะแต่ละช่องละช่องเนี่ยแต่ละเฟรมเขาเรียกเป็นเฟรมนะครับนะ
ครับ อันนี้คือเอาภาพ
ภาพภาพนะครับ
ที่เราเห็นในจอครับ
ครับผม
อยู่ตรงกลางนี้
ครับผมแต่สีแล้ว
อ๋อเก็บไว้เป็นเป็นช่องนะครับ
เป็นช่องเป็นช่องนะฮะเพราะการฉายนี่จะเป็นยี่สิบสี่เฟรมต่อหนึ่งวินะครับ
อ๋อคือที่เราดูในจอหนึ่งวินาที ต้องใช้หมดยี่สิบสี่ภาพยี่สิบสี่ช่อง
ครับผมต่อการเคลื่อนไหวนะครับ
ครับ ครับผม แล้วก็อ่าเสียง
อย่างที่เห็นแถบสีดำสองเส้นนี่ก็เป็นเส้นเสียงนะครับเส้นเสียงที่บันทึกมาพร้อมกับภาพนะฮะเพื่อให้มันให้มันตรงกันนะครับ
อ๋อตรงนี้ ครับ อ่าดำขาวขาวเป็นเส้นนะฮะ
ภาพปากอ่าครับครับผมครับผม
อ๋อครับ
เวลาอ่าเราดูบนจอเราจะเห็นปาก กับเสียงนี่ไปพร้อมกันนี่คือการบันทึกเสียงนะครับมันครับ
ครับ บันทึกไว้ตรงนั้น
เป็นการบันทึกไว้นะครับให้ตรงกันนะครับอันนี้เขาเรียกว่าซาวดำนี่เป็นสีดำนะครับเนี่ย
ครับ
อ่าสองเส้นนะครับ เนี่ยเสียงเสียงจะมาพร้อมกับภาพนะครับ
ครับ อ่ามาพร้อมกัน
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่จะไม่มีอาอาจจะเป็นหนังเงียบที่เขาเรียกว่าหนังเงียบคือไม่มีเส้นเสียงตรงนี้
อ๋อไม่มีเขาก็พากเอา
เราก็ใช้บทพากย์เอาครับผม
แล้วแล้วแล้วรูข้างๆคืออะไรครับ
ตรงข้างนี่ก็นี่หนามเตยนะครับหนามเตยนะครับ
อ๋อ
หนามเตยที่เราเนี่ยจะมีสองข้าง
เป็นเป็นรู
หนามเตยนี่ก็รูหนามเตยนี่เวลาเราใส่ในหัวเครื่องเราก็การทำงานมันก็จะมีหนามเตยในเครื่องนะครับ
ครับ ครับ
มาฉุด ฉุด ตามร่องหนามเตยตามรูเนี่ยฮะหนามเตยเพื่อให้ส่งฟิล์มผ่าน
ครับ อ๋อมันจะเกี่ยวเกี่ยวให้ฟิล์มเลื่อนไป
กับเกี่ยวไปครับไปเลื่อนไป ตามเอ่อ step ของมันนะครับ ไปเรื่อยๆจนจบ
ครับ
ครับผม
ขาดไป สิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์
ก็ถูกแล้วนี่คะ
มั่วคิดใหม่ ยาสีฟันสองหลอดพิเศษเจ็ดสิบสามบาท โดนัทหกชิ้นร้อยสามสิบสองบาท ซื้อหลังหกโมงเย็นเหลือ แปดสิบสี่ บาท ปลากระป๋อง สิบเจ็ด บาท ซื้อคู่กับขนมปังซึ่งขายปกติ ห้าสิบสี่ บาท ลดเหลือ สี่สิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบห้าสตางค์ ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท เจ็ดสิบห้าสตางค์
อือหือแล้วอย่างแบบเนี้ยดีนะ
เงินทอนหนู
งั้น